ไอ้น้ำตาล กูจะปาดมันตัวแรกเลย
กำจัดพวกมันให้ฉันได้ไหม
ไอ้ชาดไอ้ชาดมึงทำเหี้ยอะไรกูมึงทำเหี้ยอะไรกูมึงอย่ามึงอย่า มึงทำอะไรไม่รู้มึงเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แหละไอ้ชาด กูนี่แหละกูจะระเบิดหัวมึงอีก
สีม่วงพูดอะไรว่า พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ว่า
ผมเป็นทหาร เมื่อกี้ ไปรูดบัตรมา แล้วก็เปิดโล่ไปมีม่วงตามหลังมานึกว่าม่วงจะปาดโล่ผม แล้วผมก็จะเข้าไปทำ quest ห้องไฟ
ห้องไฟมันมีสี่ตัวนะเฮ้ย มันต้องมีคนเห็นแหละ มันไม่ใช่แค่ไอ้ม่วงอะ มันมีสี่ตัวนะอยู่ในห้องไฟอ่ะอย่าว่าไม่เห็นนะเว้ย
ว่าแล้วจะต้องมีศพที่ห้องไฟผมไม่ได้เข้าไปนะครับอย่างที่สีเงินเขาบอกอะผมย้อนกลับไปตั้งแต่ ขึ้นไปโรงอาหารไม่ได้ไปห้องไฟเลย
อยู่ห้องรูดบัตรกันน่ะมีสีเหลืองด้วยจำสีเหลืองได้อยู่ด้วยกันที่ห้องรูดบัตร
ผมขอสแกนสีเงิน ถ้าผมตายเอาเงินไป ผมขอเตือนไว้ เออว่ะเงินกินนี่ว่ะลืมไป
ผมอ่านผ่าน
ขอทำนายเหลืองขอทำนายเหลืองหน่อย
ผมอ่านผ่านเสร็จแล้วอย่ามาใกล้ผมนะไม่ว่าวางเธอหรือว่าใครก็ตามโดนตัวแตกมันต้อง
จะมาสแกนหรือว่าจะมาวางเพลิง
น่าจะวางเพลิงปะไอ้นั่นอะสีเหลืองที่มันโดนทหารม่วง
ผม
ใครไม่รู้แหละกดหาอะไรเสร็จผม
เอาชมพูไปเกมนี้เอาชมพูไป ผมวิ่งตามชมพูแล้วมันหนีมันหนี ผมคิดว่าถ้าผมวิ่งตามแบบจะสแกนให้มันเสร็จไงผมไม่แน่ผมก็โดนกิน ไม่แน่ผมก็โดนฆ่ามีสอง choice นี่แหละ ผมวิ่งสแกนแล้วจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กวิ่งหนีวิ่งหนีครับซิกแซกด้วยแม่งซิกแซกเก่งแน่ชมพูไปเลยไปเลย ผมมีสแกนตัวเอาตุ่มไร้สายมา ผมกดตุ่มไร้สายนะเกมนี้ มีสแกนตัวด้วยครับ
มาโหวตมาโหวตมา
กำลังจะขึ้นไปทำปฏิกรณ์มีคนแก้กันแล้ว
เออคือพอดีไปทำ quest อยู่ไอ้มอเตอร์บนอะ ปฏิกรณ์ดังก็เลยเข้าไปปฏิกรณ์เห็นม่วงวิ่งมาตามหลังนะม่วงน่าจะแก้บนเราแก้ล่าง
ครับไม่ได้ไปกับใครเลยไปคนเดียวที่ฝั่งขวา ที่ทำ quest ให้เสร็จ
เราอ่ะไปห้องพยาบาลก่อนปฏิกรณ์ดังแล้วก็กำลังจะไปแก้เตาปฏิกรณ์
ไม่ว่าใครก็อย่ากด skill ใส่ผมนะ
เราเป็นย้อนนะมีสแกน
ใครมาใกล้กูอ่ะแล้วกูโดนเชิญอ่ะกูโบ้ยวะ
เฮ้ยใครสับอย่าสับดิโอ้ใครสับวะ เราเป็นเองเนี่ยโอ้ อย่าสับดิ
ไว้ยังไม่ทันได้ทำ
คือเมื่อกี้โดนขัง ว่ากูจะไปกับชมพูกูว่าชมพูน่าจะปลอดภัยชมพูวิ่งหนีกูเฉย แล้วทีนี้พอกูวิ่งกลับมาใช่ปะเลยโรงอาหารมาหน้าห้องพยาบาลโดนขังเฉย
เราวิ่งมาแก้ไฟกับสีเอ้ยเรามาแก้ปฏิกรณ์กับสีน้ำตาลอะ
ใครเป็นผู้คุมขังบอกได้ไหม ตอนนี้ขาดหมดไม่กี่คนเลย
ต่อต่อต่อ ใครผมทำนายก็จบแล้วเนี่ยสงสัยใครผมทำนายก็จบแล้ว มีทำนายทั้งสามอันทำใครก็ไม่ได้
เราเป็นนักวางเพลิงอ่ะเอาเราโอ้ยอย่าสับดิโอ้
มาวางเพลิงกูโดน skill กู จักรพรรดิอ่ะก็อย่า warp กูนะมึงโดนสวน
โหวตเราก็จบแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้วเดินไปเดินมาจากกลางคก
มันมีนาย
ว้าวฉันสลับถูกด้วย
สรุปสีแดงเป็นหาอะไรวะ
โทษทีนะขาวให้มันเนียน
เราแตกเฮีย
ๆเออโคตรโคตรปวดหัวเลย